I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง iUpdate ครับสำหรับรายการ Update Investment ประจำวันจันทร์ที่ 20 มิถุนายนครับ ในหัวข้อ topic ที่ชื่อว่าหุ้นไทยยังไหวอยู่นะครับ โดยเนื้อหาของวันนี้ครับจะเป็นภาพรวมของตลาดหุ้นไทยอีกเช่นเคยครับ และผมจะพาไปดูแบงก์ชาติต่างๆเนี่ยมีประชุมกันวันไหนบ้างนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่จะต้องติดตามในระยะสั้นนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันดับแรกครับวันนี้เนี่ยตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ยังคง ปรับตัวอยู่ในบริเวณนะครับโซนแนวรับด่านที่1นะครับถ้าเป็นมุมมองผมเนี่ย 1,560 จุดนะครับถ้ายังคงแข็งแกร่งอยู่วันนี้เป็นวันที่3แล้วนะครับ ก็ยังถือว่าหุ้นไทยเนี่ยทำได้ดีมากๆนะครับแต่วอลุ่มการซื้อขายของวันนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าน้อยมากๆนะครับเดี๋ยวค่อยพาไปดูในลำดับถัดไป ก็ถือว่ายังดีครับ 1,560 จุดเป็นแนวรับด่านแรกนะครับสำหรับรอบขาลงนะครับ ถ้าเป็นนักลงทุนที่เป็นเก็งกำไรเนี่ยก็แนะนำอย่าพึ่งนะครับรอให้ดัชนีเนี่ยปรับตัวลดลงอีกนิดนึงหรือว่ารอปัจจัยบวกเพิ่มขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ ซึ่งปัจจัยที่ยังคงรอกดดันอยู่เนี่ยนอกจากเรื่องของรัฐบาลขอความช่วยเหลือในเรื่องของการแบ่งกำไรของบริษัท พวกกลุ่มโรงกลั่นนะครับ มันจะมีอีกอันนึงที่เป็นเรื่องของภาษี การขายคืนหุ้นนะครับการขายหุ้นเนี่ยก็ยังรอเข้าครม.อยู่นะครับแต่ตรงเนี้ย ไอ้เรื่องที่เด่นกว่าเนี่ยก็คือเรื่องของการแบ่งกำไรเข้ากองทุนน้ำมันเนี่ยครับประมาณ3เดือนตัวเลข กี่พันล้านก็ไม่รู้นะครับอันเนี้ยอาจจำไม่ได้แต่ตรงเนี้ยยังไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยหุ้นในกลุ่มโรงกลั่นเนี่ยก็ถือว่าตอบรับปัจจัยนี้ไปบ้างพอสมควรแล้วนะครับ ตอบรับไปบ้างแล้วนะครับยังไงก็ต้องรอดูในระยะถัดไปนะครับแต่ว่าปัจจัยนี้ยังกดดันอยู่ อันนี้เป็นภาพเดิมนะครับที่ผมเอามาให้ดูในวันแรกนะครับของการที่ดัชนีปรับตัวลงมากระแทกแรงๆนะครับถ้าหากว่าหลุดแนวรับ 1,560 จุดในด่านแรกนะครับต่อไปเนี่ยจะเป็น 1,530 1,515 และอีกอันนึงที่ผมแถมให้ในครั้งก่อนนะครับเป็น 1,480 นะครับแต่ก็อย่าให้เกิดขึ้นเลยขอให้เนี่ยแกว่งอยู่ 1,500 นะ 1,500 กลางๆเนี่ยเอาอยู่แล้วประเทศไทยนะครับขอเป็นเพียงเท่านี้ก็พอนะครับ ถ้าผันผวนมากกว่านี้เนี่ยอาจจะ เรียกได้ว่าอย่าให้มันเหมือนบิตคอยน์กันเลยนะครับมันรุนแรงเกินไปนะครับซึ่ง การที่ ภาวะตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับยังคงแกว่งตัวผันผวนเนี่ยก็เนื่องจากว่าความเสี่ยงของการเกิดวิกฤตเศรษฐกิจเนี่ยมันมีมากก็เนื่องจากว่าพันธบัตรอายุสั้นของสหรัฐนะครับผลตอบแทนน่ะมันดันสูงกว่าพันธบัตรระยะยาวตรงนี้เนี่ยมันเป็นคือถ้าพูดในเชิงของทฤษฎีเนี่ยมันเขาบอกอย่างนั้นนะครับว่าถ้าเกิด inverted yield curve นะครับผลตอบแทนตัวสั้นมากกว่าตัวยาวเนี่ยวิกฤตเศรษฐกิจมาแล้วสาเหตุเป็นเพราะว่า คนเนี่ยนะครับหรือนักลงทุนเนี่ยแห่นะครับแห่เข้าไปซื้อพันธบัตรระยะยาวเพราะว่ากลัวความเสี่ยงนั่นเองนะครับทำให้แรงเทขายตัวบอนด์สั้นๆเนี่ยนะครับ ออกมาเยอะนะครับแล้วก็เข้าไปซื้อตัวยาวนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือทฤษฎีว่าจะเกิดวิกฤตนะครับ เงินบาทของไทยนะครับยังอ่อนค่าได้อีกหรือไม่นะครับตรงนี้ตอบชัดๆเลยว่าอ่อนได้อีกนะครับแต่ถามว่าถึง36ไหมมีโอกาสเป็นไปได้นะครับมีโอกาสเป็นไปได้ อาจจะเห็นประมาณสัก 35.7 ก่อนนะครับแล้วก็อาจจะแกว่งตัว ประมาณนี้นะครับ ธุรกิจนำเข้าส่งออกเนี่ยเรียกได้ว่ามันก็มีทั้งดีและเสียนะครับแต่โดยส่วนใหญ่ถ้าหากว่า นำเข้าเนี่ยจะ ค่อนข้างเจ็บตัวเยอะนะครับนำเข้าเนี่ยค่อนข้างจะเจ็บตัวเยอะนะครับ ก็ส่งผลมันไม่สมดุลนะครับมันก็ไม่ค่อยดีนะครับสาเหตุที่เงินบาทของไทยโอกาสอ่อนได้อีกก็เนื่องจากว่าการประชุมของ สหรัฐนะครับที่เป็นตัวแปรหลักในการเพิ่มดอกเบี้ยสกัดเงินเฟ้อเนี่ยนะครับเขาก็จะประชุมก่อนของไทยนะครับประชุมก่อนกนง.ของไทยอีก1ครั้งทำให้แกลบมันกว้างอันเนี้ยสไลด์เนี้ยมันเป็นการประชุมของสหรัฐนะครับที่เอามาเรียงให้ดูแต่หลักใหญ่ใจความเนี่ยมันคือวันที่26 27เนี่ยแหละแล้วคาดว่าน่าจะขึ้นดอกเบี้ยเนี่ย 0.75% แรงๆเท่ากับครั้งก่อนสัปดาห์ที่แล้วเลยนะครับครั้งที่แล้ว 0.75 นะ ตลาดหุ้นยังลงอย่างนั้นนะครับแล้วครั้งนี้ล่ะแล้วแกลบที่เกิดขึ้นอีกล่ะเพราะว่าของไทยเนี่ยประชุมวันที่10สิงหาช้ากว่าอีกนั่นหมายความว่า ธนาคารกลางสหรัฐประชุม2ครั้งประเทศไทยเนี่ยประชุมช้ากว่านะและประชุมแค่ครั้งเดียวด้วยนะครับซึ่ง เบื้องต้นนะครับไม่น่าจะมีการประชุมฉุกเฉินของกนง.ไทยนะครับแต่ ทางโซนยุโรปเนี่ยเขาบอกว่าเงินเฟ้อมันเยอะเขาประชุมฉุกเฉินกันไปเลยแล้วก็ออกนโยบายนะครับแต่ของไทยเนี่ยรอวันที่10ลูกเดียวเลยนะครับ ก็ต่อมาเป็นการประชุมของ BOJ นะ BOJ เนี่ยค่อนข้างที่จะสวนทางกับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าเขายังคงกระตุ้นเศรษฐกิจของเขานะครับดอกเบี้ยติดลบนะครับแล้วก็ใช้นโยบายนะครับ yield curve control ก็คือเอาเงินเนี่ยไปซื้อพันธบัตรนะครับให้yield curve เนี่ยมันต่ำๆนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นครั้งที่แล้วนะครับเรามาดูว่า BOJ เนี่ยนะครับมีครั้งถัดไปเป็นยังไงบ้างนะครับก็จะเป็นวัน กรกฎาคมวันที่20นะครับ ก็จะเป็นเดือนหน้าวันที่20แล้วก็กันยาตุลาแล้วก็ธันวานะครับซึ่งอันนี้ก็ต้องลุ้นกันว่า เขาจะสกัดกั้นเงินเฟ้อไหมแต่ถ้าหากว่าดูจริงๆเนี่ยเงินเฟ้อของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ขึ้นนะเงินเฟ้อของญี่ปุ่นไม่ขึ้นก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ดีก็ได้ที่เขายังคงกระตุ้นเศรษฐกิจต่อเพียงแต่ว่าประเทศอื่นๆเนี่ย มันขึ้นดอกเบี้ยไงไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับของไทยนะที่เงินบาทมันอ่อนค่าเงินเยนตอนนี้ก็อ่อนค่ามากๆนะถ้าหากว่า สนใจที่จะแลกเปลี่ยนจากเงินบาทเป็นเงินเยนเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่าแลกเพื่อที่จะมีวัตถุประสงค์นะเพื่อที่มีวัตถุประสงค์ไปท่องเที่ยวประเทศญี่ปุ่นได้นะแต่ถ้าหากว่าเก็งกำไรเนี้ยเรียกได้ว่าต้องคำนวณดีๆแต่ว่าก็ไม่แนะนำดีกว่านะครับเอาเงินไปท่องเที่ยวนะครับเรียกได้ว่าทริปถูกๆดีกว่านะครับให้มีความสุขสบายใจอันนี้แนะนำมากกว่าไปเก็งกำไรค่าเงินนะครับ ลำดับถัดมาครับปัจจัยระยะสั้นนะครับที่สุดนะครับก็คือการที่เจอโรมพาเวลเนี่ยนะครับประธาน ธนาคารกลางสหรัฐนะครับจะแถลงนโยบายการเงินแล้วก็ภาวะเศรษฐกิจของสหรัฐเนี่ยในรอบครึ่งปีนะครับต่อคณะกรรมาธิการธนาคารกลาง ประจำวุฒิสภานะครับก็ อันเนี้ยมันจะเห็นท่าทีนะครับ แนวความคิดว่าเศรษฐกิจกับนโยบายการเงินเนี่ยมันเป็นยังไงซึ่ง เจอโรมพาเวลเนี่ยจะเป็นคนแถลงเองด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือนอกจากวันพุธนี้แล้วเนี่ยระยะสั้นๆนะครับจะต้องติดตามตัวเลขเงินเฟ้อของทางกลุ่มประเทศยุโรปด้วยนะครับว่าจะเพิ่มสูงขึ้นมากแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู ปัจจัยต่างๆนะครับอันนี้เป็นตลาดหุ้นนะครับล่าสุดแล้วนะครับแท่งเขียว2แท่งนะครับ ปิดบวกขึ้นมาได้เป็นสีเขียวนะครับซึ่งก็ยังคงอยู่ในบริเวณเนี่ย 1,560 จุดนะครับแต่ถ้าหากว่าลงมาเนี่ยก็จะเป็น 1,530 1,515 แล้วก็ 1,480 นะครับอันนี้ก็เป็น4ด่านสำคัญนะครับย้ำว่าเป็น4ด่านสำคัญนะครับต่อมาครับราคาน้ำมันนะครับราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นไปทำสูงสุดนะครับ123 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้วก็ปรับตัวลดลงมาเรื่อยๆปัจจุบันเนี่ยอยู่ประมาณ110เหรียญดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับคือราคาน้ำมันเนี่ยมันสะท้อนถึงภาวะเศรษฐกิจที่ หลายๆประเทศเนี่ยนะครับ ขึ้นดอกเบี้ยเพื่อที่จะหยุดชะงักนะครับเงินเฟ้อทำให้ความต้องการใช้น้ำมันเนี่ยนะครับในตามทฤษฎีเนี่ยนะครับ ปรับตัวลดลงนะครับแล้วอีกอย่างเนี่ยตอนเนี้ยการคว่ำบาตรของอิหร่านเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะไม่คว่ำแล้วนะครับไม่คว่ำบาตรแล้วดังนั้นเนี่ยทำให้ตัว supply นะครับของน้ำมันเนี่ยเพิ่มมากขึ้นประกอบกับ demand จากหลายๆประเทศ ที่มีนโยบายการเงินเข้มงวดเนี่ย นะครับ demand ต่อน้ำมันเนี่ยมันก็ลดลงทำให้ราคาน้ำมันโลกนะครับอันนี้เป็นตัวแทน WTI West Texas นะครับ ปรับตัวลดลงนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ เริ่มจะดีแล้วนะครับเริ่มจะดีแล้วนะครับถ้าเป็นตัวผมเนี่ยผมมองว่าจะดีแล้วนะครับแต่ว่าคือมันก็ยังทรงตัวอยู่ในระดับสูงนะครับ มันก็ยังวางใจไม่ได้นะครับ ลำดับถัดมาครับผมพามาดูอัตราแลกเปลี่ยนของไทยวันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 35.278 บาทต่อดอลลาร์ นะครับสหรัฐอเมริกานะครับก็ถือว่ายังเป็นไปตามความคาดหมายนะครับว่าทะลุเหนือ35บาทแล้วก็ทรงตัวอยู่ในระดับสูงเพราะว่า แกลบของดอกเบี้ย ที่ต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะอเมริกาเนี่ยมันสูงกว่าไทยแล้วก็เดี๋ยวจะมี การประชุมที่เป็นก่อนหน้าไทยอีกเนี่ย เดี๋ยวอาจจะเห็น คือถ้าไม่อ่อนบาทแรงๆนะครับ ไม่อ่อนแรงๆเนี่ย อาจจะเห็นประมาณสัก 35 ปลายๆไม่ถึง 36 หรอกครับ เท่าที่ผมเดานะ ต่อมาครับ ราคาทองคำเนี่ยก็ผันผวนนะครับ ตอนนี้เป็นในทิศทางของขาขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ในเว็บของสมาคมค้าทองคำนะครับ ก็ 30,000 จะ 31,000 แล้วนะครับ แล้วก็พามาดูตลาดวันนี้นิดนึงนะครับ ตอนแรกเนี่ยก็ปรับตัวลดลงรุนแรงนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เป็นแรง rebound นะครับ ซื้อกลับขึ้นมา ยังไงเนี่ย มูลค่าซื้อขายต่อวันเนี่ยอยู่ที่ 56,000 ล้านนะครับ ถือว่า ถ้าเป็นมุมมองผมมองว่าน้อยนะ ยังน้อยอยู่นะครับ ไอ้วันที่ลบ 30.2 วันเนี่ย มูลค่าการซื้อขายตรงเนี้ยแสนล้านนะ ไอ้เนี่ย 50,000 เนี่ยน้อยเลย แล้วก็ที่สำคัญคือต่างชาตินะ ยังคงขายสุทธิตลาดหุ้นไทยอยู่นะ ก็ต้องระมัดระวัง ก็สำหรับวันนี้ครับ ผมขออนุญาตที่จะจบนะครับ การอัปเดตนะครับ ตลาดหุ้นไทยเป็นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดถูกใจ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้การอัปเดตในแต่ละวัน ของผมด้วย สวัสดีครับ